สวัสดีครับ ผม K-Bank Pro Shop วันนี้ก็อยู่กับ Nissan X Trail นะครับ รุ่น Navi กล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ เดิมๆก็แถมจอเนี่ยครับ ขนาด เจ็ด นิ้วนะครับ มาให้ลูกค้านะครับ ได้นำรถมาให้ทางเราเปลี่ยนเป็นจอ Android ตรงรุ่นนะครับ ถอดจอเดิมออกเดี๋ยวไปดูกันนะครับ หลังจาก
ดูโทรมตกทองหมองคล้ำตก
นี่นะครับติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ กล้องหลังนะครับ ใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้จะเป็นจอขนาด สิบ นิ้วเลยนะครับ อ่า นี่ครับ ก็เป็นการเล่น YouTube นะครับ ระบบมัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัยเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ แล้วก็เราจะไปดูในส่วนของซอสนะครับ กดเข้าไปนะครับ นี่นะครับ ทำงานปกตินะครับ งานติดตั้งรูปแบบปลั๊กตรงรุ่นนะครับ หากลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหานะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามพูดคุยทางเราเข้ามาได้นะครับ วันนี้ตัวผมเองก็ต้องขอจบรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
ทีมกำหนดสินค้าผมอยากจะหยิบขึ้นมาสักนิดหนึ่งเพราะว่าเป็นเรื่องสำคัญ